ความสนุกสนานและความเป็นกันเองของนายอนุทิน ชาญวีรกูลที่แสดงออกมาอย่างเต็มที่เมื่อได้พูดคุยกับเด็กๆเรื่องชื่อคนในวงการก็ทำให้คนดูรู้สึกผ่อนคลายและหัวเราะไปตามๆกันแต่เบื้องลึกคือความตั้งใจที่จะเชื่อมโยงและสร้างความรู้จักในรูปแบบที่ง่ายและเข้าถึงได้ง่ายขึ้นซึ่งดูจะเป็นกลยุทธ์ที่นอกจากจะสร้างความสนุกสนานแล้วยังเป็นการสอดแทรกความรู้และสร้างความใกล้ชิดระหว่างผู้ใหญ่และเด็กๆในบรรยากาศของงานสำคัญอย่างงานลอยกระทงปีนี้ด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นถกเถียงกันคือการที่นายกถามเด็กๆว่ารู้จักคนในวงการการเมืองหรือบุคคลสำคัญในรัฐบาลไหมและให้เด็กๆไปเปิด Google เพื่อค้นหาคำตอบซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามว่าการนำเด็กมาร่วมกิจกรรมในลักษณะนี้เหมาะสมหรือไม่และควรสอนให้เด็กเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการส่งเสริมความรู้สึกสับสนหรือเข้าใจผิดในอนาคต ในมุมมองหนึ่งการใช้ภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรและการสร้างความรู้สึกใกล้ชิดผ่านกิจกรรมแบบนี้อาจช่วยให้เด็กๆเรียนรู้และสนใจเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นแต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการเสี่ยงที่จะทำให้เด็กเข้าใจผิดหรือมองบุคคลต่างๆในแง่ที่ไม่เหมาะสมหากไม่ได้รับคำอธิบายที่ชัดเจนและเหมาะสม สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดคือคุณคิดเห็นอย่างไรกับการนำเด็กมาร่วมกิจกรรมเช่นนี้ควรให้ความรู้และคำแนะนำอย่างไรเพื่อให้พวกเขาเข้าใจและรับรู้เรื่องราวต่างๆอย่างถูกต้องและเหมาะสมที่สุด